ร่องกล้วยมันจะทีปั้นนี่อยู่บ่
ก็ประมาณผมอยากให้ประมาณไอ้ร่องล้อพอดีอะ
มันก็สิลองหลอดพอดีเนี่ยซ้ำ มันก็เรียนห้อยหลองเก่าหล่อเก่าอยู่
ครับ เนี่ยประมาณนี้แหละครับ ประมาณเมตร
ประมาณนี้บ่
ใช่ ผมว่าผมจะปลูกสลับฟันปลาไป ครับ ให้มันได้สัก สี่ร้อยห้าสิบต้น จะถึงไหมเนาะสี่ร้อยห้าสิบต้น ไปลองดู เห็นใน YouTube มาแล้ว ระยะเมตร นี่แหละ เมตรห้าสิบนี่แหละ ปลูกได้ ชิดหน่อย อันนี้คือชิดสุดๆแล้วล่ะ